คำแรกค่ะพี่น้อง
อันนี้คือหน่อกระวานนะคะทุกคน ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่เราจะมากินค่ะ ลักษณะนะคะก็คือจะคล้ายข่าเลยค่ะ หน่อกระวานนะคะ เป็นอีกหนึ่งของดีของจังหวัดจันทบุรีเลยค่ะ พืชสมุนไพรเมืองจันทร์ที่อยู่ในตระกูลเดียวกันกับข่า ลำต้นและใบนะคะ ก็จะคล้ายกับข่า มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว โดยเฉพาะส่วนหน่อ กลิ่นจะหอมสดชื่นนะคะ แล้วก็มีความเย็นๆซ่าๆเผ็ดลิ้น เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์แล้วก็สรรพคุณมากๆ ช่วยบำรุงธาตุขับลมและแก้ท้องอืดได้ วันนี้ก็ครั้งแรกของเหมยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูหมูผัดหน่อกระวานกันค่ะ หน่อกระวานนะคะ เหมยก็จะหั่นเฉียงนะคะ จากนั้นเราก็จะหั่นหมูนะคะ วันนี้ก็ใช้เป็นสันคอหมูค่ะ มีติดมันนิดหน่อย หั่นพริกแดงจินดานะคะ แล้วก็ใบมะกรูด เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ จากนั้นเหมยก็จะใส่พริกแกงค่ะ ผัดให้หอม ใส่เนื้อสันคอหมูนะคะ ที่เราหั่นไว้แล้ว ผัดจนหมูสุก 80% นะคะ จากนั้นเรามาปรุงรสค่ะ ใส่ซอสหอยลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ผงนัวเนาะขาดไม่ได้ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ปรุงรสเพียงเท่านี้นะคะ จากนั้นเหมยก็จะใส่หน่อกระวานที่เราหั่นนะคะ ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือกลิ่นหอมตลบอบอวนมากค่ะทุกคน ชิมรสค่ะ เมื่อรสชาติอร่อยได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตบท้ายด้วยใบมะกรูดนะคะ แล้วก็โหระพา แล้วก็พริกค่ะ กลิ่นหอมแล้วก็น่ากินมากค่ะทุกคน สีสันคือแบบว่าเป็นตาแซ่บมาก เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ทำครั้งแรกนะคะ กับเมนูหมูผัดหน่อกระวาน มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกันจ้า
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เหมยก็ทำเมนูหมูผัด ยอด กระวานนะคะ หมูผัดยอดกระวาน ไม่ใช่สิ หมูผัดหน่อกระวานนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากค่ะทุกคน ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ กับการกินหน่อกระวานค่ะพี่น้อง มา ใครเคยกินบ้างก็คอมเมนต์มาบอกได้หรือว่าทำเมนูอะไรอร่อยนะคะ พี่น้องเนาะ ข้าวกับตก หน่อกระวาน เขาบอกว่าเป็น ของเด็ด ของอร่อยนะคะ ของเมืองจันทบุรีเลยบอก นี่ค่ะ มันเหมือนกับ เหมือน อะไรนะ เหมือนหน่อข่าเลยค่ะพี่น้อง เหมือนข่าอ่อนนะคะ คล้ายๆค่ะกลิ่นหอมๆคล้ายๆกัน มาชิม คำแรกค่ะพี่น้อง โอ้โห กลิ่นหอมมาก กลิ่นจะแรงกว่าข่านะคะทุกคน กลิ่นแรงกว่า หอมมาก โอ้โห หอมแบบหอมเย็นๆเลยอะค่ะทุกคน เผ็ดซ่า อร่อยอะ กรอบ กรอบด้วยนะทุกคน ดี มันกินแบบพวกสมุนไพรเลยนะ หอมมาก นี่อร่อยค่ะพี่น้อง ยังมีเหลืออยู่อีกนิดนึงค่ะพี่น้อง ช่วย แนะนำเมนูหน่อยนะคะว่าเราจะเอามาทำอะไรกินดีนะคะ อร่อย อร่อยจริง กินครั้งแรก หน่อแบบว่าอ่อนๆเลยค่ะพี่น้อง ผัดใส่สันคอหมู เหมือนไม่ค่อย กล้าใส่เยอะนะคะกลัวมันเผ็ด ผัดแล้วยังกรอบอยู่นะคะ อร่อยจริง ไม่เหนียวเลยค่ะ ขนาดว่าผัดแล้วก็ มันไม่ได้เหมือนขาอ่อนเนาะ ที่มาต้มแล้วมันจะนิ่มนะคะ โอ้โห จี๊ดจ๊าดมาก กลิ่นหอม หอมเย็นๆ หอมซ่าๆ เผ็ดๆ ซ่าๆ นะคะ อร่อยมาก หิวข้าวด้วยค่ะพี่น้อง วันนี้ก็คือหมอนัดเนาะ ครบ 30 สัปดาห์นะคะ อันนี้คือข้าวเที่ยง ลำต้นหน่อเขา ปอกเหมือนข่าเลย อยู่ข้างล่าง ดีนะที่เหมยไม่ได้ใส่ อัน พริกแกงเยอะนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะทุกคน ก็กลัวเผ็ด จิตใจ มีเหลือนิดหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ ฟีลเหมือนกินผัดเผ็ดอะ รสชาติแบบจัดจ้านมาก โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไปกินต่อหลังคลิปเนาะ นี่ค่ะทุกคน สบู่ใครที่หน้าเป็นสิวมีรอยดำรอยแดงนะคะ ผิวแห้งผิวหมองคล้ำนะคะ ทุกคน ใช้สบู่กุหลาบเมือกหอยทากนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยลดรอยดำรอยแดงค่ะ ทำให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ พี่น้อง ฟองเยอะนะคะ เป็นฟองนุ่มฟองเมือกหอยทากค่ะ ก้อนละ 79 บาท มีจัดส่งฟรีด้วยนะคะ คอมเมนต์หรือว่าแชทมาได้เลยนะคะ ที่แชททางเพจเนาะ สบู่กุหลาบเมือกหอยทากนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ